สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนาม และชาวอินโดนีเซีย เมื่อได้เห็นข่าวของเชาว์วัตน์ วีระชาติ ไปเซเรโซโอซาก้า ทีมจากเจลีกหนึ่ง ด้วยสัญญายืมตัวในช่วงเลกที่สอง โดยหลังจากจบศึกไทยลีก บีจีปทุม และเซเรโซโอซาก้า ทีมดังจากเจลีกญี่ปุ่น ได้บรรลุข้อตกลงร่วมกันในการยืมตัวเชาว์วัตน์ วีระชาติ กองกลางวัย ยี่สิบห้า ปี ให้ย้ายไปร่วมทีมดังของศึกเจลีกญี่ปุ่นในช่วงเลกที่สอง ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ทำให้แฟนบอลชาวไทยได้เชียร์นักเตะไทยอีกหนึ่งคนในเวทีเจลีกให้ทำผลงานได้ดีต่อไป เรามาฟังกันว่าชาวเวียดนามและชาวอินโดนีเซียจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวเวียดนาม โดยชาวเวียดนามคนที่หนึ่ง เขาได้มากล่าวตรงนี้นะครับว่า นักเตะไทยสามารถส่งไปเจลีกได้อย่างต่อเนื่อง พวกเขาทำให้เจลีกมั่นใจในคุณภาพของนักเตะ ทำไมเวียดนามไม่มองไปที่เจลีกหรือเคลีกแทนลีกยุโรปบ้าง มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนนี้ นักเตะไทยไปในรูปแบบการยืมตัวก่อน ซึ่งชนาธิปก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน ก่อนที่จะประสบความสำเร็จ นักเตะเวียดนามควรมองหาโอกาสแบบเดียวกันนี้ ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มีมุมมองตรงนี้นะครับว่า นักเตะเวียดนามควรมองไปที่ไทยลีกก่อน หลังจากนั้นควรไปที่เจลีกตามลำดับ นั่นจึงเป็นการพัฒนาแบบขั้นบันได มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อมา นี่คือความแตกต่างระหว่างนักเตะไทยและนักเตะเวียดนาม พวกเขามีวิสัยทัศน์ที่ดีกว่า นี่มันหาไม่ได้ในตัวนักเตะเวียดนาม มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้ เขาได้มากล่าวตรงนี้นะครับว่า ในเวลานี้ทีมชาติเวียดนามยังอยู่เหนือกว่าทีมชาติไทย แต่ถ้าพูดถึงตัวนักเตะแล้ว นักเตะไทยมีศักยภาพที่ดีกว่า เรายังต้องพัฒนาอีกมาก ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมา เขาได้มีมุมมองตรงนี้นะครับว่า อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้นักเตะไทยได้ไปเจลีกคือ คุณภาพของลีก พวกเขามีลีกที่แข็งแกร่ง และระยะเวลาที่ลีกหยุด ตรงกับช่วงเวลาที่เจลีกเปิดรับนักเตะพอดี ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆตรงนี้นะครับว่า เชาว์วัตน์เขาเคยไปเล่นในเซเรโซโอซาก้า ยู ยี่สิบสาม มาแล้ว มันจึงเป็นอีกเหตุผลที่เขาจะได้ไปต่ออีกครั้งในทีมนี้ ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวถึงนักเตะเวียดนามที่อยู่ในทีมเซเรโซโอซาก้าตอนนี้นะครับว่า เชาว์วัตน์ได้อยู่ร่วมทีมกับดังวานลัม ถ้าเขาได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ วานลัมจะโดนแฟนไทยล้อเลียนอีกครั้ง ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมา เขาได้มาเปรียบเทียบนักเตะไทยและนักเตะเวียดนามตรงนี้นะครับว่า ต้องยอมรับว่านักเตะไทยนั้นมีคุณภาพ และมีความกล้าหาญกว่านักเตะเวียดนาม นักเตะเวียดนามยังคิดถึงเบียร์และเมียที่บ้านมากเกินไป ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มีมุมมองตรงนี้นะครับว่า นอกจากนักเตะลูกครึ่งของไทยแล้ว พวกเขายังมีนักเตะจากไทยลีกที่ส่งต่อไปยังเจลีกเรื่อยๆ นี่จะทำให้ทีมไทยพัฒนาแบบไม่หยุด เวียดนามควรเรียนรู้ในเรื่องนี้ด้วย ความคิดเห็นต่อมา บีจีปทุมได้เป็นพันธมิตรกับเซเรโซโอซาก้า การยืมตัวครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจอะไร เป็นเพียงแค่การตลาดเท่านั้น ชาวเวียดนามคนต่อมา เขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้นะครับว่า นักเตะเวียดนามขาดวิสัยทัศน์ในการเล่นในต่างแดน มันจะทำให้เป็นการขัดขวางการพัฒนาตัวเอง ส่วนตัวฉันคิดว่านักเตะเวียดนามควรไปที่ไทยลีกก่อน มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมา วีลีกปิด สี่ เดือน แต่ไม่มีทีมจากเคลีกหรือเจลีกสนใจนักเตะเวียดนามเลย แต่มันจะทำให้นักเตะเวียดนามส่วนใหญ่ตกงาน และขาดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แบบนี้จะหานักเตะดีๆเพิ่มจากที่ไหน ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมา นักเตะเวียดนามคิดไกลเกินตัวไป ยุโรปมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด แถมไปแล้วก็กลับมาขาดความมั่นใจ แบบนี้มันมีแต่เสียกับเสีย และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเวียดนามคนสุดท้าย โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้นะครับว่า ความแตกต่างของนักเตะไทยและนักเตะเวียดนามคือ นักเตะไทยพร้อมไปเพื่อพัฒนาตัวเอง แม้จะลำบากในช่วงแรก แต่นักเตะเวียดนามถ้าไม่ได้เล่นก็จะงอแงขอกลับบ้านทันที ต่อมาจะเป็นความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซีย โดยชาวอินโดนีเซียคนที่หนึ่งได้มากล่าวต่อเรื่องนี้นะครับว่า มันเป็นเรื่องปกติของนักเตะไทยแล้วที่จะไปเล่นที่เจลีก แต่ถ้าเป็นนักเตะอินโดนีเซียได้ไปเล่นแค่ในเคลีกสอง ก็ตื่นเต้นกันเหมือนได้ชูเสื้อของเรอัลมาดริดแล้ว ชาวอินโดนีเซียคนต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้นะครับว่า ในขณะที่ปราตามา อาฮัน ได้ไปเล่นที่เวอร์ดี้ เจลีกสอง และเป็นการไปเพื่อเพิ่มยอดติดตามของแฟนบอลเท่านั้น แต่นักเตะไทยไปเพื่อเป็นกำลังให้กับทีมในเจลีกหนึ่ง ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มีมุมมองตรงนี้นะครับว่า ไม่มีอะไรต้องแปลกใจ เพราะไทยลีกเป็นลีกท็อป สิบ ของเอเชีย นักเตะไทยบางคนได้สัมผัสบรรยากาศของเจลีก อย่างชนาธิป ธีราทร ทิติพันธ์ บางทีทีมจากเจลีกจะมีนักเตะไทยครบทุกทีมก็เป็นได้ มาต่อกันที่ชาวอินโดนีเซียคนนี้ เขาได้มากล่าวตรงนี้นะครับว่า มันแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของคุณภาพนักเตะ คนไทยพวกเขาจริงจังในทุกด้าน สมกับเป็นเจ้าอาเซียนของจริง ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียคนต่อมา ชนาธิปและธีราทรได้แสดงให้เจลีกได้เห็นถึงความสามารถของนักเตะไทย และมันทำให้เจลีกมั่นใจในตัวนักเตะไทยมากขึ้น นั่นจะทำให้นักเตะไทยเพิ่มขึ้นในเจลีก มาต่อกันที่ชาวอินโดนีเซียคนนี้ เขาได้มากล่าวตรงนี้นะครับว่า ตลอดเวลาที่อินโดนีเซียเจอกับทีมไทย สิ่งที่ฉันเห็นมาตลอดคือ ทักษะที่แตกต่าง นักเตะไม่ต้องวิ่งอย่างบ้าคลั่ง พวกเขาเล่นบอลด้วยสมอง ความคิดเห็นต่อมา ประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่น มีหลายอย่างที่เชื่อมโยงกันได้ดี พวกเขาช่วยเหลือและพัฒนาร่วมกัน มันเลยส่งผลให้ไทยและญี่ปุ่นมีความสัมพันธ์อันดีในทุกด้าน มาต่อกันที่ชาวอินโดนีเซียคนนี้ สโมสรของไทยสามารถสู้กับสโมสรของเคลีกและเจลีกได้อย่างสนุก เมื่อพวกเขาได้เจอกันบ่อยขึ้น ระดับความสามารถของไทยก็ใกล้กับสองลีกนี้มากขึ้นเช่นกัน ชาวอินโดนีเซียคนต่อมา เขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้นะครับว่า ทีมไทยและสโมสรของไทยยังคงเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน พวกเขามีความพร้อมที่สม่ำเสมอในทุกด้าน มันเหมาะสมแล้วที่นักเตะไทยจะพัฒนาในลีกที่สูงขึ้น และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียคนสุดท้าย โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้นะครับว่า ไทยลีกคือลีกที่ส่งต่อนักเตะออกไปที่เจลีกอย่างมีคุณภาพ นักเตะอินโดนีเซียที่มีความสามารถควรมองไปที่ไทยลีกอย่างเป็นลำดับ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนามและชาวอินโดนีเซีย เมื่อได้เห็นข่าวการย้ายทีมของเชาว์วัตน์ วีระชาติ ไปยังเซเรโซโอซาก้า ทีมจากเจลีกหนึ่ง โดยสัญญายืมตัวในช่วงเลกที่สอง หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ